อ่า อี พี นี้นะคะมาต่อกันด้วยกันรอยใต้เบาะ Scoopy i นะคะ อุปกรณ์จะมีดังนี้นะคะ ชุดสติกเกอร์กันรอยนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ผ้าเช็ดนะคะ แล้วต่อมานะคะเป็นน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดนะคะ ตัวรีดนะคะ แล้วก็ไดร์เป่าร้อน ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างคราบมันคราบเหงื่อนะคะ ด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างจานไปเลยนะคะ เช็ดทำความสะอาด ด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานเป็นขั้นตอนแรกนะคะ ล้างคราบมันคราบแว็กออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าล้างร้านอาชีนะคะ ก็อย่าพึ่งให้เขาฉีดน้ำยา ที่ทำให้พลาสติกดำนะคะ อย่าพึ่งไปให้เขาฉีดนะคะ อย่าพึ่งลงแว็กเด็ดขาดนะคะ ล้างในส่วนของชุดสีก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยเอาผ้าไปลูบตรงชุดสีดำนะคะ ตรงนี้จะมีทรายบ่อยนะคะ ก็จะเช็ดเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อ่ะ ลูบออกไปก่อนนะคะ ต่อมาล้างด้วยน้ำยา ผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ เช็ดรอบๆเผื่อสติกเกอร์ไปโดนด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เป่าชิ้นงานให้แห้งนะคะ แล้วก็พลาสติกเป่าให้อุ่นหน่อยนะคะ พลาสติกดำนะคะ ถ้าเปียกหรือโดนน้ำจะติดยากนะคะ เพราะพื้นผิวลื่นนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนจับชิ้นงานนะคะ อ่ะโอเค อ่ะ เริ่มชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นแรก ใช่ไหม ไม่ใช่ ชิ้นนี้นะคะ การติดตั้งมันก็จะอยู่ในขอบนะคะ ก็จะเป็นแนวโรบอทนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดพลาสติกด้านล่างนะคะ ไม่เกินขอบบนนะคะ ไม่เกินขอบข้างนะคะ ต้องอยู่ในงานนะคะ เว้นช่องไฟหน่อย มันยังติดไม่สนิทนะคะ มันยัง กาวยังไม่ทำงานนะคะ เราต้องเอาไดร์เป่าร้อนช่วยให้กาวเนี่ยยึดเกาะกับผิวผิวพลาสติกนะคะ ในส่วนในส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ไดร์เป่าผมได้นะคะ แต่ตรงนี้มันต้องเป็นไดร์ร้อนช่างนะคะ มันถึงจะเอาอยู่นะคะ หลังจากติดเสร็จแล้วนะคะ ก็งดอัดฉีด ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เราคอยสังเกตดูว่างานของเราติดเรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ ถ้าติดไม่เรียบร้อยนะคะ ให้จัดการใช้ไดร์นะคะ เป่าให้ติดให้ดีเลยนะคะ